จังหวัดร้อยเอ็ดชาวบ้านร่วมใจสร้างฝายประชาอาสาประชารัฐกั้นน้ำชีนะคะเพิ่มระดับน้ำให้สามารถเอื้อต่อการทำน้ำประปาและอุปโภคบริโภคสู้ภัยแล้งค่ะ ที่บริเวณลำน้ำชีบ้านโคกกุงตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิค่ะนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายพิทยากุดหอมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สองเมตรครับระดับสองเมตร
ออกตรวจสอบการดำเนินการโครงการก่อสร้างฝายชั่วคราวกักน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาของอำเภอเสลภูมิอำเภอเชียงขวัญอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดและหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะโดยฝายประชาอาสาประชารัฐด้วยแรงงานชาวบ้านดังกล่าวนะคะขนาดสันฝายมีความกว้าง
มันจะไม่ได้ไม่ได้กักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นท้ายน้ำก็ไม่มีผลกระทบอะไร จะได้ขอกรมเจ้าท่าเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ขอชั่วคราว
สอง เมตร ยาว ห้าสิบสอง เมตร จะสร้างเสร็จในอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์นี้ค่ะซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาระดับน้ำชี ซึ่งระดับน้ำปัจจุบันมีอยู่เพียง แปดสิบ เซนติเมตร ไม่สามารถสูบน้ำเพื่อการผลิตประปาได้ และหากก่อสร้างฝายเสร็จนะคะ ระดับน้ำชีจะเก็บกักน้ำอยู่ที่ระดับ สอง เมตร จะทำให้มีน้ำดิบในการผลิตประปา แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ซึ่งจะเอื้อประโยชน์
ก็คือผม
ส่วนท้องถิ่นนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ทั้งอบต.เทศบาลทั้ง สิบเอ็ด แห่งค่ะ สามารถใช้แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาของสามอำเภอ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับผมก็ แนะนำทางชาวบ้านว่า ปัญ
คืออำเภอเสลภูมิอำเภอเชียงขวัญ
ปัญหาที่ทางแก้คือให้เราเอาเรือ
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดรวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ
ลำมาไว้ตรงนี้ แทนที่จะลง
และหากการสร้างฝายประชาอาสาประชารัฐดังกล่าวสำเร็จนะคะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็จะมีการเสนอแผนการสร้างฝายกั้นระดับน้ำให้สูงขึ้นแบบถาวร ผ่านการทำประชาพิจารณ์ได้รับความเห็นชอบจากประชาชนในพื้นที่ก่อนเพื่อความเหมาะสมและตรงกับความต้องการของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องไม่ขัดขวางเส้นทางการจราจร
สองเมตรครับระดับสองเมตร
การทำมาหากินของชาวบ้านนะคะ
มันจะไม่ได้ไม่ได้กักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นท้ายน้ำก็ไม่มีผลกระทบอะไร
โดยจะเร่งเสนอแผนดำเนินการเป็นการถาวรต่อไปค่ะ
จะได้ขอกรมเจ้าท่าเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม